เอากินหมดเลยอย่าไปอมเล่นหุ้ยเสียของหมด กินเร็วๆหน่อย เออถ้ากินเร็วสติเราจะตามจอดไปเลย เออกลืนเข้าไปเลยเต็มๆเลย เออพอน้ำมันน้ำบริสุทธิ์ เออ เอาเลยเอาเลยเอานางน้อยกินแล้วเนี่ยพ่อมันยังไม่กินเลยคุณพลน่ะ เออเอานะเออเบิดเอาตอนนี้เรา มีเวลาดูจิตเจ้าของนะ จะไปหาจิตเจ้าของนะตอนนี้ อาจจะเห็นจิตเจ้าของเลยนะ น้ำเย็นเนี่ยจะไปหาที่เกิดกับไม่เกิดมีอยู่สองอย่างนะเกิดกับไม่เกิดถ้าโยมอยากรู้ โยมดูตรงน้ำเย็น ลงไปถึงไหน เออหลับตาก็ได้ หลับตาสตินั้นไปอยู่ตรงนั้นให้ดีนะเออสติเราต้องไปอยู่ตรงความเย็นเนี่ย เย็นมากเย็นน้อยก็ตามไป สังเกตให้ดี เราระลึกตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆไป สังเกตไปเรื่อยๆไป เออลงถึงไหนเราก็ ให้รู้อ่ะเพราะเราภาวนาเพื่อหาผู้รู้ ถ้าไม่เย็นไม่รู้ น่ะนึกไปเรื่อยๆสติเราต้องไปอยู่ตรงความเย็น ปลายน้ำอยู่ไหนใจเราอยู่นั้น ไปเรื่อยๆเรื่อยๆไป ถ้าเกิดว่าความเย็นมันน้อย ไม่ชัดเลย เอาอย่างนี้กันแล้วกัน เพื่อง่ายๆโยมไปตั้งสติตรงกระเพาะโยมเลย ตั้งความระลึกรู้อยู่ตรงกระเพาะเลยฮะ อ่าหรือใต้สะดือหรือเหนือสะดือก็ได้ใต้สะดือก็ได้ เอาสติไปตั้งนั้น ถ้าไปตั้งนั้นปั๊บน้ำที่มันไปเนี่ยมันจะลงเร็วขึ้น งามันจะลงเร็วขึ้นลงพลอดไปเลยฮะ ทะลวงเลยฮะแยกกายออกเลยฮะ นะถ้าแยกกายถ้าถ้าถ้าจิตเราไปเลยเลยสะดือไปแล้ว มันจะโล่งโยมนะ อย่าไปอย่าไปนี่เลย มันจะโล่งยังไงก็โล่งไป แต่ว่ามันลงตรงนี้ความรู้สึกตรงนี้ก็จะจับไว้ เย็นไม่เย็นก็แล้วแต่เกิดความเย็นกระจายไปไม่มีปัญหา เดี๋ยวท่านโยมไม่ไปตามมันเดี๋ยวมันกลับมาเหมือนเดิม มันกลับมาที่เก่า ดังนั้นสติเราก็ยืนกรานไว้ตรงความเย็นสุดท้าย ปลายน้ำสุดท้ายอยู่ตรงไหนนึกไว้ พยายามนึกไว้เรื่อยๆนะ พยายามจับความรู้สึกไว้ อย่าให้ไปที่อื่น ถ้าเกิดความรู้สึกกินแล้วมันไปที่อื่น ก็สติโยมจะไปด้วย นะนึกว่าตัวเองเกิดที่นี้ เราเกิดจากน้ำ เพราะที่อื่นไม่ใช่ที่เกิดเรา เราเกิดจากที่นี้เราจะไปหาที่ไปหาแม่เราอะ แม่เราอยู่ไหนเราจะไปหาแม่เราดีกว่า แม่น้ำ แม่น้ำที่เย็นๆนี่คือแม่เรา เราไปอยู่กับแม่ปลอดภัยที่สุด นะไปดูแม่เจ้าของดิ เรื่อยๆนะนะความเย็นๆนั่นคือแม่น้ำ นะนั่นคือน้ำน้ำเย็นลงไปตรงนั้นแหละ ปล่อยไปเรื่อยๆ พยายามพยายามปล่อยจิตปล่อยใจลงไปนะ ถ้าโยมไม่ปล่อยอ่ะความเย็นถึงขนาดไหนก็ไม่เย็นหรอก แต่บางคนกินแล้วทำไมไม่เย็นเลย แหมน้ำเย็นลงไปถึงกระเพาะหมดแล้ว น้ำมันไปอยู่ในอกดอก เพียงแต่ความเย็นมันอยู่ในอกแต่น้ำมันทะลวงมาแล้ว ถ้าไม่ลงถึงกระเพาะโยมอยู่หน้าอกต้องผ่าตัดด่วน นะ ทางนั้นสติเราไปตั้งเลยฮะ ไปตั้งแท่นอยู่ข้างล่างเลยฮะ ตั้งอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวน้ำเย็นไปมันก็ไปเชื่อมกัน เชื่อมกันปั๊บเราก็อยู่มับเลยฮะ นะถ้าจับเราได้แล้ว เราจับความเย็นได้เมื่อไหร่เราก็อยู่เขาเรื่อยๆดูไปเรื่อยเย็นมากเย็นน้อยก็ดูไป ดูไปเรื่อยๆลึกๆไปเรื่อยๆถ้าเรามีสมาธิดี ความเย็นก็จะเพิ่มขึ้น ถ้าสมาธิของเราไม่ค่อยดี ความเย็นก็ไม่ค่อยเย็นนะไม่ค่อยเย็น ทำไมถึงไม่เย็นอ่ะเพราะสมาธิเราอ่อนมาก พอเราเคยจะไปเที่ยว ตอนดึงเข้ามาข้างในไม่ค่อยมาดื้อ ขนาดน้ำลงไปแล้วก็เสือกไม่ไปตามน้ำอีกดื้อ ดังนั้นคนดื้อ นะมันก็จะมันมันก็จะไม่ค่อยชัด ดังนั้นเราจะเป็นคนดื้อไม่ได้เราเป็นคนใจง่ายว่าง่ายสอนง่าย เออเอาว่าง่ายสอนง่ายลงไปตรงนั้น เย็นเย็นไว้ จับความเย็นไว้ดีๆอ่าดูนะ เพราะความเย็นเหมือนเรามีผู้รู้ เหมือนเรามีตาสองตา ตาในนี้มันเห็นความรู้สึกเย็นๆตานอกเห็นทั่วไป เนี่ยก็เรียกตาชีวิต แต่ตาในของเราเนี่ยเป็นตาไม่มีชีวิต เพราะอะไรอ่ะเพราะสิ่งที่เราเกิดขึ้นเนี่ยมันจะไม่มีชีวิตนะ นะ ทำไมไม่เจอเพราะมันไม่อยากเกิด นะเพราะอยู่ตรงนั้นมันไม่อยากเกิดแล้ว ถึงจะเกิดมันก็ไม่เกิด ดังนั้นจิตตรงไหนไม่เกิดก็ไปอยู่ตรงนั้นด้วยอุบายน้ำเย็น นะพยายามนึกไว้ เรื่อยๆไปก็ยืนกรานไว้ดีนะ นะ ปล่อยเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆไปเติมไปเรื่อย นะบางคนก็มีวิธีเติม อาตมานี่แหละโดน นี่เลยก็เรียกเติม อาตมาบอกไม่ได้เติมเติมสติไปให้เป็นสมาธิ ด้วยอุบายน้ำเย็น เติมสติโยม เติมสติ นะไปหาน้ำเย็น เติมสติเพื่อไปหาสมาธิให้เป็นโอด้วยอุบายน้ำเย็น พอน้ำเย็นความเย็นอยู่ตรงไหนนั้นก็เรียกเป็นฐาน เรารู้ว่าฐานมันอยู่ตรงนี้ สติเราก็ไปอยู่ตรงฐานเติมไปเรื่อยนึกไปเรื่อยนึกไปเรื่อยนึกไปเรื่อย มันจะนึกไปที่อื่นปุ๊บเราก็นึกกลับขึ้นมา มันจะไปที่อื่นปุ๊บเราก็นึกกลับขึ้นมา เพราะความเย็นยังรู้สึกเนี่ย เรามันจะบอกไม่บอกอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยแหละไม่ออก สุดท้ายเรายืนกรานไว้ มันจีบเราจะพาเราไปเที่ยวเราไม่ยอมไป ทำไงก็ไม่ยอมไปไม่ยอมไปสุดท้ายมันก็ อำลาเราไป นะมันอำลาไปเลยไม่ใช่ธรรมดานะ พยายามดูนะเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไป นึกไปเรื่อยๆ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 ดูจิตของเราไปเรื่อยๆตอนนี้โยมจับผู้รู้ได้แล้ว พยายามเพิ่มเขาเรียกว่าถ้าหลวงพ่อวิริยังก็เรียกว่าจิตตานุภาพ อานุภาพของจิตนะ อานุภาพของจิตของเราเนี่ยมันจะรู้สึกความชัดเจนขึ้น ชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้นชัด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  เนี่ยก็เรียกอานุภาพของจิต ถ้าอานุภาพของจิตมีปั๊บมันก็มีความสุข นะจิตเราไม่วอกแวกไปที่อื่นแล้ว นั่นวิธีการปฏิบัติธรรมมันง่ายๆไม่ต้องไปหาอย่างอื่นไม่ต้องไปวุ่นวงวุ่นวายนู่นนู่นนู่นเอาด้วยจิตตัวเดียวพอแล้ว พยายามนึกไว้เรื่อยๆ นึกไปตรงนั้นน่ะ พยายามดูไปเรื่อยๆ ตอนนี้อาตมาสอนให้ดูจิตนะ ให้ดูจิต ถ้าดูจิตดูอะไรดูน้ำเย็น น้ำเย็นเป็นจิตเราเหรอ ก็เราเกิดจากน้ำอ่ะ เออถ้าไม่มีน้ำมันจะเกิดได้เหรอ เออเนี่ยดูจิต หลวงปู่ดูลท่านสอนให้ดูจิตนี่จิตตรงนี้แหละ พยายามนึกไว้ ลึกไว้ดีๆอืม ไม่บอกแวกไปที่อื่น นึกไปเรื่อยๆนึกไปเรื่อยนึกไปเรื่อย ถ้าเราจับมันได้แล้วจะมีความสุขมาก สมองเราก็จะโล่ง
ตั้งกายให้ตรงระลึกถึงองค์พุทธา น้อมจิตแผ่ความเมตตาหมื่นแสนโลกา จักรวาล ให้ใจเบาสายรองรับบุญใหญ่จากนั้นด้วยกรรมฐานของท่าน พ่อเยือนขันติพโล ดื่มน้ำเย็นเย็น ความหนาวดิ่งลงเป็นสาย สติตามดูลงไป ภายในเกิดสุขโต เพ่งความรู้สึก ภาวนาคำว่าพุทโธ ให้แนบเหมือนดังห่วงโซ่จนขันธ์ห้า ไม่มาปน กรรมฐานน้ำเย็นทางลัดสู่พระนิพพาน กลางท้องสนามปราบมารสติยืนกรานจิตเห็นจิตตน แยกธาตุสี่ขาด ภพชาติสิ้นลงบัดดล กิเลสรำลาระคนตัณหาหลีกพ้น ภัยพาน วัฏสงสารยาวนานของการเวียนว่ายยอมยกธงขาวทอดใจ ห่างไกลมนทินสิ้น การ ไปที่เคยร้อนถูกถอนไตรลักษณ์เด่นเห็น ด้วยกรรมฐานน้ำเย็น พ่อเยือนขันติพโล กรรมฐานน้ำเย็นทางลัดสู่พระนิพพาน กลางท้องสนามปราบมารสติยืนกรานจิตเห็น จิตตน แยกธาตุสี่ขาดภพชาติสิ้นลงบัดดล กิเลสรำลาระคนตัณหาหลีกพ้น ภัยพาน วัฏสงสารยาวนานของการเวียนว่ายยอมยกธงขาวทอดใจ ห่างไกลมนทินสิ้น การ ไปที่เคยร้อนท กถอนไตรลักษณ์เด่นเห็น ด้วยกรรมฐานน้ำเย็น พ่อเยือนขันติพโล
นะ เขาบอกให้ยืนกรานไว้ ยืนกรานเหมือนความเย็นมันลงถึงนี้ปุ๊บ เรายืนกรานไว้ เช่นเออก็เรียกว่า วิญญาณจะพาเราออก เราไม่ออก <coughs> มันจะพาเราออกเราไม่ออก จะพาเราออกไม่ออกยืนกรานไว้ ยืนกรานไว้เรื่อยๆไป สุดท้ายจิตเราก็อยู่ตรงเป็นสมาธิตรงนี้ ตอนนี้กิเลสก็มันก็อำลาไป มันก็ไปหาจีบคนอื่นแทน เพราะมันเอาเราไม่อยู่ใช่ไหม เหมือนวัฏฏะก็บอกวัฏฏะสงสาร ก็ต้องสิ้นสุดเพราะอะไรเพราะว่าเราไปเกิดไม่ได้ เหมือนจิตจิตของเราถ้าเรา ถ้าเช็คตอนนี้ได้เลยนะ ถ้าญาติโยมไหน มีความเย็นชัดเจน เราเช็คตัวเองดีกว่า ถ้าจิตใจโยมอยู่ตรงนั้น เพราะโยมต้องตายอยู่แล้ว ไม่มีใครรอดไม่ว่าอาตมา ตายอยู่แล้ว แต่ก่อนจะตายอ่ะ เราไปดูว่า จิตตรงไหนตายแล้วไม่เกิด แล้วโยมเช็คดูเลยตรงความเย็น <coughs> ถ้ามีถ้ามีความเย็นชัดเจน โยมนึกว่า เอ้าถ้าจิตเย็นเย็นอยู่ และตายแล้วจะเกิดไหม ถ้าตรงไหน ดูแล้วตายแล้วไม่เกิด ให้โยมเปลี่ยนบริษัทใหม่ จากบริษัทเคยเกิด มาเข้าบริษัทไม่เกิดเลย ตรงไหนไม่เกิดไปอยู่ตรงนั้น ไอ้บริษัทเคยเกิดพอ นะลาออกเลย ลาออกไม่อยู่บริษัทไม่เกิดพ่อทำทำไมถึงลาออกก็อันนี้มันเกิดมาทั้งข้อทั้งค่อนชีวิตมาแล้ว มันมีแต่ทุกข์ทุกข์ทุกข์ ถ้างั้นเราไปเจอบริษัทไม่เกิดเอาบริษัทไม่เกิดมีทุกข์ไหมไม่มี ถ้างั้นเราก็เปลี่ยนบริษัท ตรงที่ไม่เกิด นะแต่ก็ไปอยู่กับบริษัทนั้นเลย อยู่ได้ตลอดเวลา ถ้าเกิดวันหนึ่งโยมอยู่ไม่ได้โยมมีเวลาว่างโยมก็ไปอยู่ อยู่ไปเรื่อยๆเหมือนในยุคปัจจุบันน่ะ เขาไปทานกาแฟ เหมือนกาแฟอย่างนี้ ไม่ต้องไปทานกาแฟก็กับตรงจิตไม่เกิด เออไปทานข้าวตรงจิตไม่เกิด เราไปหาเขาไปเยี่ยมเยียนเขาบ้างเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็ คุ้นเคยกัน ตายแล้วก็ไม่เกิดเข้าใจไหม ตรงไหนไม่เกิดเอาตรงนั้นมันรู้ไม่มีใครรู้เท่าโยมหรอกอาตมาก็ไม่รู้เท่าโยมหรอกโยมรู้เองเกิดหรือไม่เกิด แล้วถามจิตตรงคำเย็นๆชัดเจนเนี่ย ถามว่ากิเลสมีไหม ตรงไหนกิเลสไม่มีก็ไปอยู่ตรงนั้น ถ้าตรงไหนมีอย่าไปอยู่ นะแล้วก็เอาถ้าอาจารย์มาถ้าถ้าความเย็นเย็นอยู่ในท้องโยม ถามว่าโยมเห็นไหมลำไส้ตับไตไตพุงโยมเห็นไหม ถ้าเรานึกไปแล้วเห็นแค่เย็นเย็นเฉยเฉย ถ้าไม่เห็นลำไส้โยมก็ไปโยมก็ไปอยู่ที่ไม่เห็นลำไส้ ที่ไม่เห็นรูปร่างเราไปอยู่ตรงนั้น ถ้ามีรูปร่างเมื่อไหร่มันจะพาเราเกิด ถ้างั้นเกิดไม่เกิดอยู่ที่โยมทั้งหมดเลย ไม่ได้อยู่ที่อาตมาอยู่ที่ดวงจิตดวงใจทุกคนรู้เหมือนกันหมดเลย ไม่ใช่อาตมาพิเศษคนเดียว ถ้าโยมลงไปถึงตรงนั้นโยมเป็นคนตัดสินเองเลยนะ ดังนั้นเราก็ ถ้าเกิดไม่มีความมั่นใจ เราก็เปลี่ยนบริษัทไม่เกิดดีกว่า เออตายแล้วไม่เกิดมาเปลี่ยนบริษัทตรงนี้เหมือนพระเจ้า เหมือนครูบาอาจารย์ท่านเปลี่ยนบริษัทมาแล้ว นะตายแล้วไม่เกิดเออถ้างั้นตายแล้วไม่เกิดจะรู้ไงทุกคนแต่ไม่มีคนสอนให้โยมรู้ ว่าจิตตรงไหนไม่เกิด และจิตตรงไหนเกิด แต่วันนี้อาตมาจะให้พาโยมไป ถ้าโยมไปตรงไหนไม่เกิดโยมก็ไปอยู่กับเขานานๆอยู่จนเป็นมิตรเป็นเพื่อนกับเขาเป็นทายาทกับเขาเลย สุดท้ายตายแล้วก็ไม่เกิด นะถ้าบรรลุธรรมมันต้องเกิดนะ นะมันต้องนู้นตรงนี้ต่างๆนะไม่ต้องแค่จิตไม่เกิดพอแล้ว ดังนั้นตรงนี้โยมต้องเข้าใจว่าการรู้ธรรมมันรู้เท่ากันหมด ไม่ใช่อาตมารู้คนเดียวหรือโยมไม่รู้ไม่ใช่ หรือโยมผู้หญิงไม่รู้ไม่ใช่ ธรรมนี้มันรู้พระเจ้าให้แล้ว ไอ้ธรรมที่ไม่เกิดพระเจ้าให้บุคคลสองบุคคลสองเพศโยม ถ้าเป็นดีก็สีชมพูนักบวช ภิกษุคือภิกษุณีคือเป็นผู้หญิงไม่ชี เนี่ยอุบาสกอุบาสิกาพระเจ้าให้หมดแล้ว ไม่ได้ท่านไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์เลยนะแต่พวกเราไม่ไป ทำไมไม่ไป ก็น่าเห็นใจนะ เพราะไปฟังทีไรมีแต่ให้เราเกิด ละโน้นละนี้ตัดโน้นตัดนี้ ไม่เคยเลยไปบอกว่าไอ้ที่ไม่เกิดอยู่ตรงไหนหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกมึงจะไปเลยไม่ได้หรอก เนี่ยบางคนบอกเนี่ยระวังนะ พวกผู้หญิง ไม่ได้ พวกเธอรู้ธรรมไม่ได้ ถ้ารู้ธรรมเธอจะตายภายในเจ็ดวัน และโยมผู้ชายรู้ธรรมไม่ได้ต้องบวช ไม่บวชตายภายในเจ็ดวัน โยมตกใจ ตกใจเลยต้องตายภายในเจ็ดวัน และโยมเคยเห็นแปดวันไหม แปดวันไม่มีนะมีแต่เจ็ดวันเลยแหละ เออ จะไม่จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ อาทิตย์แค่นั้นแหละ ไปหลงกลพระ เลยไม่กล้าภาวนา กลัวตาย โอ้ย แล้วใครเคยมีแปดวัน นับไงก็มีแค่เจ็ดวัน หรือเจ็ดเดือนเจ็ดปีก็มีแค่เจ็ดวัน ถ้านั้นไม่ตายวันใดก็ต้องเป็นวันหนึ่ง ถ้าทำไมไม่ไม่ตายวันอาทิตย์ก็ต้องตายวันจันทร์ก็ใจ เฮ้ยเสือโง่อยู่ได้ เอาจริงๆเอาจริงๆว่า ว่าจะคิดได้ยังไง โอ้ยหลอกโดนพระหลอกอ่ะ เออ โยมเคยตายแปดวันไหม ไม่เคย แต่งั้นจิตตรงนี้ต้องไปดูตัวเองนะ ตรงไหนไม่เกิดไปตรงนั้นเลย ทำได้ทุกคน เออไม่ใช่ไม่เพราะขนาดอาตมาตัวดำยังทำได้อะ แล้วโยมหน้าตาอย่างเงี้ยโอ้ยบุญวาสนาดีกว่าอาตมาเยอะ เนี่ยอาตมาขาวที่สุดแล้ว ตอนอยู่บรรดาหลวงตามองไม่เห็น ขังไว้ในห้อง จะปิดประตูใส่ก่อน <laughs> มองแล้วไม่เห็นเพราะอาตมาไม่ได้ยิ้ม พออาตมายิ้มท่านก็จะเห็นเห็นฝัน <laughs> โอ้ยคิดดูไม่ใช่ธรรมดานะนะ ดังนั้นเราเราต้องมั่นใจนะ เราในเนียนของเรามันยุบศิวิไลนะ ยุบศิวิไลนี่หาจิตง่าย โอ้หาจิตง่ายที่สุดเลย เออใช่ไหมศิวิไลกินน้ำเย็นแป๊บก็ไปศิวิไลเลยเห็นเย็นหยับหยับนี่เลยเออเลยง่ายเลยแต่ก่อนมันลำบากดิ ตอนไปคานู่นคานี่นะไอ้นี่แหละพยายามดูเติมเติม เติมสติตัวเองไปเข้าสู่ตรงนี้เรื่อยๆไป นะอย่าไปคิดนะไม่ได้ จะไปหลอกโดนพระหลอกพระไหนเคยตายแปดวัน ก็มีเจ็ดวันทั้งนั้นแหละเนาะ แค่นี้เนาะ จะถวายอะไรก็ถวายพระอาตมามีโครงการหนึ่งโยม ไปอินเดียปีที่แล้ว ก็เลยคนอินเดียนะมันศรัทธา มันก็เลยเสียเสียเงินมาประมาณสองล้านซื้อที่ อยากให้หลวงพ่อไปสอนสมาธิ ที่อินเดีย ตอนนี้ซื้อที่กระทะหนึ่งมันสองล้านไทย มันห้ากระทะ ใช่ไหมห้ากระทะมันก็ไม่พอ รวมแล้วกระทะห้ากระทะมันทั้งหมดสิบสี่ล้าน ฮะอยู่ที่พุทธคยาเลย กระทะหนึ่งเศษสองล้าน เนี่ยเพราะเขาขายแพงเนี่ยอาตมาไปถามท่าน วัดพุทธภูมิเลยอาจารย์ซื้อเถอะ นี่ของอาจารย์ถูกที่สุดนะ ผมซื้อกระทะละห้าล้าน ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไร่ก็เรียกกระทะกระทะ เออก็เรียกกระทะ เออแล้วเราเราได้ซื้อที่ที่พระเจ้าตรัสรู้ด้วยนะ ถ้าเราไปซื้อซื้อที่ที่พระเจ้าปรินิพพาน ไม่เอาตาย แล้วไปซื้อที่พระเจ้าทรมานไม่เอา <laughs> ทรมาน เอาที่ตรัสรู้ดีกว่า <laughs> เออนี่ก็เลยตอนนี้อาตมาก็รวบรวมเงินได้อยู่ประมาณ น่าจะประมาณน่าจะหกล้านแล้วล่ะ นะก็เลยก็ถ้ามีถ้าใครมีเงินเหลือเงินนิ่งเงินนอน เออจะไม่ถ้านอนนานเกินไปก็เป็นอัมพาตดิ เออก็เอาไปใช้บ้าง ถ้าอาตมาได้ถึงสิบสิบสี่ล้านอาตมาจะบินไปทันทีเลย เพราะอันนี้เขาทำกำแพงเรียบร้อยแล้วและมีประตูด้วย แล้วก็เดินจากใต้ต้นโพ มาตรงนี้ก็ประมาณสิบนาที เท่านั้นเองเขาบอกมันถูกเกินอาจารย์ จังหวะพอดีอินเดียมันศรัทธามันก็เลยถูก นะถ้าไปซื้อแบบไม่ศรัทธามันก็แพง ใช่ไหม อันนี้ก็เลยเราก็เลยรวบรวมไปก็จะมาเอาแถวนี้แหละ จะถึงไม่ถึงก็ไม่รู้หรอก แล้วแต่เนาะ เนี่ยหมอบีเอาคุยไป หลวงพ่อยังไม่ให้พรนะเพราะมันต้องนำเงินก่อนนี้
ครับ ครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากจะมาร่วมบุญกับหลวงพ่อนะครับ เดี๋ยวเชิญด้านหน้านี้ได้เลย ถ้าเงินเงินสดก็
เดินไป เขาเดินเขาลุกไม่ได้
ครับ เอาครับ
เขาเขาลุกไม่ได้ต้องเดินไปหาเขา
เดี๋ยวผมเดินไปให้ครับผมเดินให้ครับ แต่ว่าใครอยากถวายสังฆทานอะไรก็ถวายหลวงพ่อด้านหน้า เดี๋ยวขออนุญาตโต๊ะทางนู้น
ลุกยากโยม
ยกโต๊ะไปด้านหน้าเลย
นี่หมอบี
เดี๋ยวผมยกให้ครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
สมาธิวานโยมจะถวายปัจจัยตอนนี้ เงินน้อยมาก ให้โอนทางโทรศัพท์
อ่า
มันจะได้เป็นหมื่นเข้าใจ
ครับ <laughs> เลขที่บัญชีผมขึ้นให้ในไลฟ์แล้วครับ เรียบร้อย ใครอยากได้เลขที่บัญชีนะครับ ดูในไลฟ์ก็ได้หรือว่าใครต้องการตัวเลขนะครับ มาถามทาง อ่า ถ้าต้องการตัวเลขตอนนี้เลย เลขที่บัญชีไปที่น้องตาลได้ น้องตาลอยู่นี่นะครับ ยกมือหน่อย ยกมือหน่อย อ่า ถามเลขที่บัญชีได้นะครับ อ่า ตรงนี้เลย ส่วนใครอยากถวายสังฆทานอะไรเรียนเชิญ เดี๋ยวขัน เดี๋ยวผมเดินให้
อ่านเลยเลขบัญชีต้องอ่านก่อน
อ่า เลขที่บัญชีเอามาเลย อ่ะ อ่ะ ถ้าใครอยากโอนตอนนี้สักล้านสองล้านนะครับ เชิญเลยนะครับ อ่าธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ
ขออนุญาต
ถ้าใครอยากกดโอนอดกดเลยนะครับ อ่า ใครถวายสังฆทานเชิญเลย
ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง แปด หก เจ็ด ห้า สาม สาม ค่ะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง แปด หก เจ็ด ห้า สาม สาม
ชื่อบัญชีพระเทพวชิรญาณโสพลหลวงพ่อเยื้อนเลยนะครับ